ขอสโลแกนของแต่ละท่านสั้นๆนะคะและท่าประกอบนะคะสำหรับแนะนำตัวในพรุ่งนี้วันนี้เป็นการแนะนำตัวที่ยังไม่ได้เอาจริงนะคะเป็นการเทสระบบเหมือนที่ได้บอกนะคะพรุ่งนี้ขอสโลแกนสั้นๆพร้อมท่าประกอบนะคะของใครของมันนะคะสามีภรรยารวมกันเป็นท่าเดียวไม่ได้นะคะท่าใครท่ามันสโลแกนใครสโลแกนมันนะคะนอกจาก อาจารย์รักษาชัยวัฒน์กับอาจารย์แชมป์ชัยวัฒน์มีใครที่เป็นสามีภรรยากันอีกไหมคะมีใครที่อยู่ด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันอีกไหมคะเผื่อว่าตกหล่นเผื่อว่าแบบอัปเดตไม่ทันช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลนะคะอัปเดตไม่ทัน นะคะฉะนั้นสำหรับคืนนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะขอขอบพระคุณทุกท่านมากและขอร่วมแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้เป็นผู้โชคดีนะคะบุญใดที่ข้าพเจ้านางสาวประภาดาวิชัยดิษฐ์นะคะเจ้าของศาสตร์ไพ่ดาราไซน์นะคะศาสตร์แห่งความยิ่งใหญ่ความแม่นยำเหนือความคาดหมายนะคะผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์นะคะก็ขอแบ่งบุญให้ทุกท่านนะคะไม่ว่าในอดีตชาติในปัจจุบันชาตินะคะหรือที่ตั้งใจจะกระทำต่อไปในอนาคตนะคะขอให้ส่งถึงทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ถึงแม้จะได้เอ่ยนามก็ดีไม่ได้เอ่ยนามก็ดีก็ขอให้มีส่วนในบุญนี้เท่าเท่ากันทุกประการเทินค่ะสำหรับวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบพระคุณนะคะ